ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลบุกเสมอเชลซี สองต่อสอง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หนึ่ง ยิงส่งท้าย ซาดิโอ มาเน่ทำประตูได้เสียทีหลังตีนบอดมาร่วม เก้า นัด ขณะที่ซาลาห์นานวันยิ่งตอกย้ำให้แฟนๆเชลซีเห็นว่าพวกเขาต้องเสียอะไรไปบ้าง อย่างไรก็ดีนี่นับเป็นเกมสุดท้ายของทั้งคู่ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่อาจกินเวลาตลอดทั้งเดือนนี้ ในช่วงท้ายเราได้เห็นเคอร์ติสโจนลงมาในตำแหน่งริมเส้น ส่วนออกซ์เลดแชมเบอร์เลนที่ตำแหน่งศูนย์หน้า ซึ่งอาจเป็นทางออกของลิเวอร์พูลท่ามกลางปัญหาโควิดและอาการบาดเจ็บที่น่าจะไม่จบลงง่ายๆอย่างแน่นอน สองนายประตูได้ปล่อยของ แม้ สี่สิบห้า นาทีแรกจะยิงกันโครมคราม แต่ในครึ่งหลังกลับไม่มีการทำประตูเพิ่มเลยจากทั้งสองฝั่ง ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้รักษาประตูของทั้งสองฝั่ง ที่เซฟกันเป็นพลวัน ช่วยเก็บแต้มอันล้ำค่ามาให้ทีมตัวเองได้สำเร็จ สาม เกมระดับ ห้า ดาว แม้จะขาดตัวหลักกันทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะในรายของเจ้าบ้านที่จำต้องลงโทษโรเมลูลูกากู กับบทสัมภาษณ์อื้อฉาวที่ทำให้พวกเขาไม่เหลือกองหน้าอาชีพให้ใช้งานเลย ผมพูดไปก่อนหน้านี้ พวกเขาทำประตูที่สองได้ด้วยความรู้สึกที่ดีในการเข้าสู่ช่วงพักครึ่ง แน่นอนว่าเราพยายามจะไม่ตื่นตระหนก สร้างสรรค์จังหวะที่ดีได้ในครึ่งเวลาหลัง แม้แต่ตอนที่หลายๆจังหวะเราตกอยู่ภายใต้ความกดดัน ผมคิดว่าสำหรับโลกภายนอกมันจะเป็นเกมที่น่าดู แต่เรามาที่นี่เพื่อสามแต้ม และน่าเสียดายที่เราไม่ได้มันมาครอง พูดถึงคุณภาพที่แสดงออกมาจากทั้งสองทีม พวกเขาเป็นทีมที่มหัศจรรย์แต่เราก็เช่นกัน เพราะมีความรู้สึกตลอดว่าเราอยู่ภายใต้ความกดดันในหลายๆ ครั้ง แต่เราตั้งรับได้ดีมากในฐานะทีมไม่ได้ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสทอง ที่เราอาจจะทำประตูชนะ สามต่อสอง ในตอนท้าย แต่โชคร้ายมากที่มันไม่เกิดขึ้น เราได้หนึ่งแต้มและเราต้องต่อยอดมันอีกครั้ง หลังจากความผิดหวังที่เราได้รับในสัปดาห์ที่แล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ การยกย่องฟอร์มการเล่นของเคลเลเฮอร์ ใช่แน่นอนผมเป็นแฟนตัวยงของเขา เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม เขาเรียนรู้จากอลิซอนผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตามความเห็นของผม การสร้างสรรค์ผลงานของเขาดีมาก เขามั่นใจในการเล่นบอล และเขาเซฟได้ดีเช่นกัน นั่นเป็นเรื่องที่ดี และเราต้องการเขาในตอนนี้ เพราะชัดเจนว่าจากเคสของโควิด น่าเสียดายที่เราเสียสองประตู แต่ลูกแรกเขาไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับมันได้จริงๆ เราต้องการเขาสำหรับเกมถัดไปเช่นกัน เกี่ยวกับว่ามันยากจะเชื่อว่าจะไล่ทันแมนซิตี้ในตำแหน่งจ่าฝูงหรือไม่ มันไม่เคยเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อ มันมีช่องว่างเยอะมาก ซึ่งพวกเขามีแชมป์ลีกอยู่ในมือในตอนนี้ แต่อะไรก็ยังคงเกิดขึ้นได้ เราเคยอยู่ในจุดที่เรามีช่องว่าง เรานำหน้าและเราทำมันหลุดมือ ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราต้องโฟกัสกับตัวเอง เชลซีจะไม่โฟกัสกับตัวเอง เราต้องทำผลงานให้ดี เล่นฟุตบอลให้ดี และชนะเกม มันดูฟังง่ายๆ แต่มันยากที่คุณเห็นจากเกมในวันนี้เช่นกัน บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มความเห็นของเป๊ปหลังเกมเสมอเชลซี เปปินลินเดอร์ภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมเสมอเชลซี สองต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่สามารถรักษาความได้เปรียบ สอง ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกก็ตาม และนี่คือถอดบทสัมภาษณ์หลังเกมของลินเดอร์ที่ทำหน้าที่แทนเจอร์เก้น คล็อปป์ในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ผลการแข่งขันและฟอร์มของลิเวอร์พูล เราน่าจะคุมเกมได้ดีกว่านี้ เรามีโมเมนต์ก่อนที่จะนำสองต่อศูนย์อยู่แล้ว เราเล่นได้อันตรายในจังหวะโต้กลับของเรา ในโมเมนต์ที่เราเล่น เราเชื่อมเกมได้ดี และเราคิดเร็วทำเร็วในจังหวะจ่ายบอลออกไป วิธีการที่เราเปิดพื้นที่นั้นน่าเหลือเชื่อมาก และเราใช้พื้นที่เหล่านี้ได้ดีมากตลอดทั้งเกม บางครั้งอาจจะอยู่ในจังหวะที่จ่ายบอลสุดท้าย บางครั้งมันอาจจะดีกว่ากับจังหวะเคลื่อนที่ตัดหลังที่จะสร้างจังหวะได้ดีขึ้น โดยรวมผมสามารถพูดได้หลายอย่างเกี่ยวกับแท็กติกและไอเดียเหล่านี้ทั้งหมด แต่สำหรับผมความรู้สึกคือความภาคภูมิใจ เพราะว่าเราสามารถมาเยือนที่นี่โดยมีข้อแก้ตัวหลายอย่าง ทีมน่าจะมาที่นี่ด้วยข้อแก้ตัวมากมาย แต่พวกเขาต่อสู้ด้วยทุกอย่างที่พวกเขามี การได้ผลการแข่งขันในเกมเยือนเชลซีเป็นเรื่องที่ดีเสมอ เราน่าจะหลีกเลี่ยงมันได้ดีกว่านี้ ถ้าเราเล่นฟุตบอลมากขึ้น ถี่ขึ้นในการเล่นฟุตบอลในแดนของพวกเขา และพวกเขาน่าจะไม่มีจังหวะแบบนี้มากนัก เราน่าจะหลีกเลี่ยงการเสียสองประตูนี้ด้วยการตั้งรับให้ดีกว่านี้ ฟอร์มการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูล ผมไม่คิดว่าปัญหาคือในส่วนของเกมรับ เราแก้ สองสาม เรื่องในช่วงพักครึ่ง แต่ผมคิดว่าปัญหาคือเรื่องที่เราเก็บบอลไม่ได้นานพอในหลายๆช่วง ตอนที่เราขึ้นไปอยู่ในแดนของพวกเขา เพราะว่านั่นคือช่วงเวลาที่เขาดันวิงแบ็กกลับไป และนั่นคือช่วงเวลาที่เราสามารถผ่อนคลายกับลูกบอลได้ดีเช่นกัน สมดุลนี้ไม่ถูกต้องในวันนี้ แต่อีกครั้งคุณสามารถทำเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นเมื่อได้ผลเสมอ เรามีความสุข เราเก็บแต้มนี้ เพราะว่ามันเป็นแต้มที่เป็นบวกในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผลการแข่งขันในวันนี้ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากแค่ไหน มันไม่เคยน่าเบื่อเลยสำหรับเรา เราไม่เคยมองดูทีมอื่น การลุ้นแชมป์ลีกจะตัดสินในเกมวันสุดท้ายเท่านั้น และยังมีแต้มอีกมากมายที่ให้เก็บ เรามีสถานการณ์ยากๆแบบนี้ และคุณไม่มีวันรู้ว่าคู่แข่งจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือไม่ เราต้องโฟกัสกับตัวเอง นั่นคือวิธีการที่เราทำมาตลอด นั่นคือวิธีที่ทำให้เรามาอยู่ในตำแหน่งที่เราอยู่ นั่นคือวิธีการพัฒนาทีมของเรา วิธีที่ทีมของเราเป็นในช่วงเวลานี้ เราแค่โฟกัสถึงเกมถัดไปเพื่อทำให้มันเป็นเกมชิงชนะเลิศ และทุ่มเททุกอย่างที่เรามี และกับเรื่องนี้ทำให้เราเก่งขึ้น กับเรื่องนี้เรากลายเป็นแชมป์ เราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และเราได้ถ้วยอีกสองใบ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องพยายามจะทำต่อไป อีกครั้งที่ต้องชื่นชมทีมของเราเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเรายังคงรักษาสปิริตเอาไว้ และเราเล่นได้ดีขึ้นอีกนิด หลังจากนั้นเราจะมีโอกาสที่ดีขึ้นในเกมถัดไป เกี่ยวกับว่าเขาและคล็อปกังวลเกี่ยวกับว่าทีมจะรับมือกับหลายสัปดาห์ข้างหน้าอย่างไรกับการบาดเจ็บ ปัญหาเรื่องโควิด และซาดิโอ มาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ และนาบีเกตา ตอนนี้ต้องออกไปเล่น แอฟริกาคัพออฟเนชั่น คุณอาจจะลองวางแผนได้ แต่คุณไม่สามารถเตรียมพร้อมมัน มันไม่ใช่เรื่องน่ากังวล เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเด็กๆที่เรามี และเด็ก สองสาม คนกำลังกลับมาเช่นกัน เรารู้ว่าผู้เล่นบางคนสามารถเล่นเกมรุกได้มากขึ้นเช่นกัน พวกเขาเล่นในแดนกลางมาก่อน แต่พวกเขาสามารถขึ้นสูงได้เช่นกัน ผมก็บอกเด็กๆไว้เช่นกันว่า นาบี โม และซาดิโอ นั่นคือพวกเขาจะพยายามคว้าแชมป์แอฟคอน เพราะว่ามันคือเกียรติยศที่จะคว้ามาครอง และอาชีพนี้ไม่ได้ยาวนานนัก และพวกเขาคู่ควรกับการต่อสู้เพื่อทุกๆรางวัล ตอนนี้รางวัลนี้อยู่ตรงหน้าเขา มันคือทัวร์นาเมนต์ที่เต็มไปด้วยความน่าหลงใหลอย่างมาก เต็มไปด้วยวัฒนธรรมมากมาย และมันเป็นสถานการณ์ที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ ถ้าคุณเล่นให้ประเทศของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นทีมชาติอังกฤษหรือเยอรมนี หรือฮอลแลนด์หรือใครก็ตาม และนั่นคือสิ่งที่พวกเขามีและรู้สึก ดังนั้นพวกเขาคือตำนานชาวแอฟริกัน พวกเขาเป็นตำนานสำหรับผม แต่ถ้าพวกเขาชนะมัน พวกเขาน่าจะเป็นยิ่งกว่าตำนาน ซึ่งพวกเขาจะพยายามด้วยทุกอย่างที่พวกเขามีเพื่อคว้าแชมป์มาครอง เขาคาดว่านักเตะอย่างดีวอกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะจะกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกอีกครั้งในเร็วๆนี้ได้หรือไม่ ต้องรอดูเด็กบางคนวางแผนจะกลับมา แต่พวกเขายังคงไม่เริ่มซ้อมกับทีม ดังนั้นเราจะต้องรอดู นั่นคือสิ่งที่ผมพูด การมาที่นี่เราน่าจะมีข้อแก้ตัวมากมาย แต่เราไม่คิดถึงมัน และผมคิดว่ามันเป็นข้อดี ลิเวอร์พูลยืนยันอลิสซอน เบเกอร์ โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ และเจลมาติปมีผลตรวจเป็นบวกจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และอยู่ในช่วงกักตัว ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ